สำหรับวันนี้นะฮะการดวลเรียลไทม์นะครับเราก็มาเจอคุณลุงนะครับในเซิร์ฟหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองครับเราก็แบนตัวละครโซนิกไปนะครับแล้วก็คุณลุงแบนตัวละครอย่างโบลอสไปนะครับเราก็เลือกมาเหมือนเดิมห้า สามเซตครับเช่นเคยแล้วเราเอาเกลวินออกไปครับผมคราวนี้ครับคุณลุงเอาปู่บอมออกแล้วเราก็เลือกตัวละครนะครับในสายพลังนั่นเองครับเลือกไปครับสามตัวฟอสนะฮะสองตัวฟอสแล้วก็ตามด้วยยุงแดงในการไล่โจมตีคราวนี้นะฮะเราก็ต้องมาดูนะครับว่าตัวละครอย่างคุณลุงจะเลือกอะไรโอเคครับมาสามตัวผมเอาอัศวินขับเคลื่อนออกนะฮะเพื่อที่จะทำให้ damage ของเราแรงมากยิ่งขึ้นนะครับในการใช้ ulti นั่นเองนะครับผมไม่งั้นนะฮะ damage ulti ก็จะลงแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับผมเขาเอาตัวละครอย่างฟูบุกิออกนะครับสำหรับคุณลุงและผมก็เอาตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กและก็เกลวิน โอเคครับปู่บอมนะครับแล้วก็จักรพรรดิเด็กเดี๋ยวเรากดเตรียมตัวนะฮะและก็สลับตำแหน่งสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เราได้เปรียบนั่นเองนะครับโอเคฮะเดี๋ยวรอคุณลุงสักนิดนึงนะครับในการกดเตรียมตัวโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับการต่อสู้คราวนี้ฮะชิบะบอมของผมได้เปิดก่อน ultimate skill ครับจากตัวละครจักรพรรดิเด็กชิบะบอมซัดเข้าไปจังหวะนี้เข้าไป สี่แสนแปดหมื่น โล่แตกไปสองตัวอยู่แดงได้โจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งเข้าไป สามหมื่นสองพัน หมาชิบะแย้มเข้าไปยังติดไม่ย่อท้อหมาชิบะแย้มเข้าไปยังติดไม่ย่อท้อแล้วเกวินเตะซ้ำตามด้วยตัวละครอย่างบาคุซันสับเข้าไปใส่แถวตรงกลางยัดเข้าไป หนึ่งแสนแปดหมื่น ยุงแดงไล่โจมตีซ้ำไปหนึ่งครั้งแล้วหมาชิบะแย้มหมาชิบะแยบใส่หมาเฝ้าบ้านแมนเกวินเตะซ้ำเข้าไปใส่จักรพรรดิเหล็กแล้วจักรพรรดิเด็กของคุณลุงเตรียมตัวชิบะบอมสวนกลับคืนมาจังหวะนี้ซัดเข้ามา สามแสนเจ็ดหมื่น ถึงว่าเบาจะจัดแต่ยังไงต่อหมาชิบะแยบหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบสองครั้งตัวละครบาคุซันลงไปนอนจูบดินเรียบร้อยเกวินครับ ultimate skill จังหวะนี้ซัดเข้าไปสามสไลด์สามสยองขวัญซัดเข้าไปตายไปสองตัวยุงแดงไล่โจมตีซ้ำเข้าไปตายไปอีกหนึ่งตัวแล้วคราวนี้ครับยังไงหมาชิบะแยบหมาชิบะแยบเกวินเตะซ้ำยุงแดงครับเต็มตัว ultimate skill จังหวะนี้ น่าจะยัดเข้าไปใส่ตัวละครอย่างอย่างอะไรดีฮะเออแป๊บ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 หนึ่งนะครับเอ่อโอเคเอาไปใส่ตัวละครฟูบุกิซัดเข้าไปหนึ่งทีเข้าไป สามหมื่นสามพัน โลแตกเป็นที่เรียบร้อยมาชิบะแยบมาชิบะแยบโอ้โหมาลงไปนอนจูบดีดีหนึ่งตัวคราวนี้ครับทัตสึมากิ ultimate skill สวนกลับคืนมาซัดเข้ามา สองแสนแปดหมื่น มาชิบะแยบหนึ่งครั้งแยบไปหนึ่งครั้งโอ้โหตายไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับทัตสึมากิ โจมตีธรรมดาไปฮะใส่โดรนไปหนึ่งครั้งจิ้มธรรมดาไปอีกหนึ่งทีนะฮะโดนลูกตายุงแดงไล่โจมตีซ้ำเรียบร้อยเราก็ชนะไปนั่นเองคราวนี้นะฮะเราก็มาเจอคุณลุงอีกหนึ่งรอบนั่นเองครับเราก็เลือกไปครับสำหรับตัวละครหลักสามตัวมีคอนะฮะในส่วนของเกียโรปู่บอมและก็บาคุซันนั่นเองคราวนี้ครับก็รอคุณลุงนะฮะเลือกว่าจะมีตัวอะไรนะครับหรือว่าใช้ตัวอะไรในรอบนี้นั่นเองนะครับก็ดูกันต่อไปนะครับผม เลือกมาเรียบร้อยนะฮะสำหรับ สาม ตัวเอาตัวละครเกลวินออกไปนะครับสำหรับฝั่งเรานะฮะเพื่อไม่ให้ติด stun นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราต้องมารอดูนะฮะว่าคุณลุงจะเอาตัวอะไรของเราออกนั่นเองนะครับผมคิดว่าน่าจะเอาบาคุซันเรียบร้อยฮะบาคุซันออกจริงๆด้วยครับตามด้วยสายพลังถึง สาม ตัวติดฟอสสองตัวแล้วครับและก็อีกหนึ่งตัวเอาเป็นเกลวินแทนกันแล้วกันนะครับเพราะว่าในรอบนี้นะฮะมีตัว sup damage นะครับนั่นก็คือตัวละครโบลอนั่นเองนะครับแล้วก็มีจักรพรรดิเด็กในการสร้าง damage หมู่นะครับเพื่อให้ damage แรงหนาๆจัดๆนั่นเองครับเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูนะครับว่าคุณลุงจะเอาตัวละครอะไรออกสำหรับเรานะฮะเลือกอัศวินขับเคลื่อนออกดีกว่านะครับเพื่อให้ damage ของเรานะฮะโดน damage แบบเน้นๆนะฮะหนักๆนั่นเองนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าคุณลุงจะเลือกอะไรสองตัวสุดท้ายสำหรับเรานะฮะเราเอาจักรพรรดิเด็กนะครับแล้วก็ยุงแดงเอ้า เฮ้ยเขาแบนโบลอสเหรอ <laughs> ผมดูผิดโถเอ้ยเอาแล้วจุยเอายังไงดีทีนี้ไม่มีตัว sup damage โอเคครับไม่เป็นไรฮะยังไงนะฮะเราก็ต้องสู้ให้ชนะให้ได้นั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้เสียแต้มโอเคฮะเดี๋ยวเราเอาตำแหน่งประมาณนี้เลยก็แล้วกันครับและก็ไปลุยครับผมในส่วนจักรพรรดิเด็กของฝั่งเรานะฮะใน ไอ ดี ของพี่ทูก็เร็วกว่านะครับชิบะบอมสัตว์เข้าไปจังหวะนี้เข้าไป สี่แสนห้าหมื่น โลแตกไปที่เรียบร้อยสำหรับปูบอมยุงแดงได้โจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วอืมชิบะแยบชิบะแยบแล้วยังไงต่อครับตามด้วยตัวละครอย่างบาคูสันครับเตรียมตัว ultimate skill สับสวนกลับคืนมาในรอบนี้ซัดเข้าไป สองแสนโอ้โหแรงจะจัดมาชิบะแยบหนึ่งครั้งมาชิบะแยบหนึ่งครั้งยุงแดงหูลงไปนอนคุยกับลากมะม่วงตามด้วยระเบิดซัดเข้ามาหืมสี่แสนหกมาชิบะแยบไปหนึ่งครั้งแยบไปหนึ่งครั้งโอ้โหแทบจะตัวละคิวเลยทีเดียวสำหรับมาชิบะตามด้วยฟูบุกิครับพายุใส่โคนข้างเข้าไป หนึ่งแสนแปดหมื่น มาชิบะแยบไปหนึ่งครั้งมาชิบะแยบหนึ่งครั้งเกือบตายตามด้วยโกเกนสื่อสาบเท้าธรรมดามาโอ้โหไม่น่าเลยนะฮะเราเลือกผิดนั่นเองยอมแพ้ไปดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวเรามาสู้กันต่อนะครับในส่วนของคุณ NobodyX นั่นเองครับคุณ NobodyX ครับแบนตัวละครอย่างเกลวินออกมานะครับและเราก็แบนตัวละครโซนิกไปนะครับเพื่อไม่ให้ buff boost ความเร็วและเราก็เลือกเหมือนเดิมครับสามตัวนะฮะในการดาบนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคนะฮะของคุณอีฟนั่นเองครับแล้วเอาตัวละครอย่างปูบอมออกดีกว่านะครับเพื่อให้ไม่เสียเปรียบมากเกินไปหรือว่าเอาบาคุซันเออเอาบาคุซันดีกว่านะครับผมแล้วเราก็ลุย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 นะฮะไปครับเอาสายพลังสองตัวนะครับแล้วก็ตามด้วยยุงแดงไล่โจมตีไซส์เข้าไปหนึ่งครั้งนะฮะอีกหนึ่งตัวนะครับไม่ใช่หนึ่งครั้งก็เหออย่างกับภาคในการต่อสู้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าคุณลุงนะครับเอ้ยไม่ใช่พี่บัตนะครับผมจะเลือกตัวอะไรนั่นเองนะครับ ลุยลุยลุยรอดูกันต่อไป สิบเจ็ด สิบหก วิโอ้โหคุณลึงคุณพี่บัสนะค่อนข้างเลื่อนนานอ๋อโอเคครับเอามาถึงสามตัวเราเอาจักรพรรดิเด็กออกสิครับรออะไรนะฮะเพราะว่าจักรพรรดิเด็กของเรานะครับมีการต้านฟอสนะครับไม่ว่าจะทัตซึมากิหรือว่าวัคซีนแมนนะครับก็สามารถมีการต้านเขาเรียกอะไรอะ พวก force ต่างๆได้นั่นเองนะครับเราก็เลยไม่จำเป็นต้องกลัวนะครับว่าจะติด force มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับเรามารอฝั่ง ไอ ดี พี่บัตนะครับผมว่าจะเตรียมพร้อมแล้วก็จัดตำแหน่งอย่างไรโอเคครับเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับในรอบนี้สำหรับจักรพรรดิเด็กนะฮะได้ ultimate skill ก่อนโอ้โหเรียบร้อยฮะอย่างนี้ไม่มีเลือดสองขีด ultimate skill ซัดเข้าไปจังหวะนี้เข้าไป สี่แสนแปดหมื่น ถือว่าแรงจะจัดยุงแดงและโจมตีซ้ำแต่ว่าไม่มีสำหรับจักรพรรดิเด็กนะครับของคุณ NobodyX นะฮะจะทำให้ damage ลดลงอย่างมากคราวนี้วัคซีนแมนโจมตีเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วทัตซึมากิอย่างนี้ปูยูไข่คีเอเตเลือดหินทำลายฟ้าซัดเข้ามา เก้าหมื่นแปดพัน ถือว่าเบาจัดๆครับแล้วตามด้วยโบลอสของผมครับ ultimate skill ปืนใหญ่ถล่มจักรวาลซัดเข้าไป ห้าแสนหนึ่ง โอ้โหตายไปเลยครับสำหรับเกียโลเกียโลยุงแดงและโจมตีซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งและเรียบร้อยยอมแพ้ไปในรอบนี้โอเคครับเรามาต่อกันนะฮะในส่วนรอบที่สองฮะในการแก้มือดูสิว่ารอบนี้เราจะสามารถชนะคุณ NobodyX ได้หรือเปล่านะฮะหรือว่าพี่บัตรนั่นเองนะครับผมเราแบนเหมือนเดิมนะฮะเอาตัวละครอย่างบาคุซันออกไปและก็สายพลังอีกสามตัวซัดไปทีฮะดูสิว่าในรอบนี้จะมีการแก้เกมยังไงนะครับสำหรับพี่บัตและผมก็ต้องเตรียมตัวรับมือนะฮะทุกสถานการณ์เพื่อให้เราชนะนั่นเองนะครับผมเออดูซิว่าพี่บัตในรอบนี้นะฮะจะดับตัวอะไรมาสามตัวนะครับอืมค่อนข้างใช้ใช้เวลาคิดนะฮะเอ้ยมาอย่างนี้ผมเอาทัตซึมากิออกดีไหมวะหรือว่าเอาเฮลไฟเฟมอ่าเอาทัตซึมากิออกนั่นแหละครับเอ้ยครูทำไมไม่เอาเฮลไฟเฟมออกลืมไปนะครับว่าจักรพรรดิเด็กนะฮะมันมีส่วนของการต้านนะฮะฟอสโอ้โหน่าเสียดายทำอย่างนี้ฮะโลกของพี่บัสด่าแน่นแน่แน่นอนโอเคไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ยังมีจักรพรรดิเด็กนะครับแล้วก็โบลอสนะครับผมเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าในรอบนี้จะเป็นอย่างไรสำหรับจักรพรรดิเด็กนะฮะของเรานะครับได้เตรียมตัว ultimate skill เปิดเข้าไปจังหวะแรกสัดเข้าไปฮาโลส้มเน้นๆฮะสัดเข้าไป สี่แสนเจ็ดหมื่น ติดตัวละครนะครับอย่างกีกี้โบรอสรับ damage หนักๆหน่วงๆครับแล้วก็มาแย้บเข้าไปสองครั้งตามด้วยโบรอสครับเตรียมตัว ultimate skill ระเบิดปืนใหญ่ถล่มจากกาวานในรอบนี้โอ้โหสี่แสนห้าอยู่แดงและโจมตีซ้ำเข้าไปหนึ่งครั้งข่าวนี้ครับโบรอสของบีบันฮะเตรียมตัว ultimate skill สวนกลับคืนมาบ้างโอ้โหระเบิดกิกกี้ซัดเข้ามาหนึ่งครั้งแต่ว่าของผมยังไม่เจ็บอะไรมากมายปืนใหญ่ถล่มดวงดาวสวนกลับคืนมาสี่แสนสี่นะห่างกันประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ damage สำหรับตัวละครอย่างโบรอสมาชิบะแย้บเข้าไปสองครั้งแล้วจากกาพาเด็กระเบิดปืนชิบะตูมเข้ามาสี่แสนหกมาชิบะแยบหนึ่งครั้งมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้ง โอ้โหระเบิดสวนกลับไปเข้ามาข้างหน้าแตกไปสองตัวของผมตายไปหนึ่งตัวนะครับสำหรับจักรพรรดิเด็กยุงแดงครับ ultimate skill ปาดเข้าไปจังหวะนี้ดูท่าทางเรามีสิทธิ์ชนะนะฮะเพราะว่าตัวละครเราค่อนข้างเยอะกว่าคราวนี้ครับสับเข้าไปหินโหยหินหลุมศพนะครับยุงแดงไล่โจมตีซ้ำอีกหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบหนึ่งที่หมาชิบะแยบอีกหนึ่งที่ตามด้วยกิลบิดครับยิงเข้าไปหนึ่งทีนะครับสำหรับโดนของเกียโรเกียโรยุงแดงไล่โจมตีแล้วก็โบลอสต่อยซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบหนึ่งครั้งเรียบร้อยหายไปสามตัวเรายังมีสิทธิ์ชนะในรอบนี้ Hellfire Flame ultimate skill เลือด ulti ซัดเข้ามา สี่หมื่น กว่าหมาชิบะแยบหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบหนึ่งครั้งฮิวเลือดให้กับทั้งทีมนะฮะไม่ใช่ทั้งทีมให้กับโบรอสนะฮะสองครั้งคราวนี้ปู่บอมโจมตีธรรมดายุงแดงไล่โจมตีโลแตกเป็นที่เรียบร้อยแต่ว่าเราไม่มีตัวละครซ้ำนะฮะคราวนี้ครับซอมบี้แมนครับเตรียมตัว ultimate skill เอ้ยไม่ได้ ultimate skill ยิงธรรมดามาชิบะแยบเข้าไปสองครั้งแล้วโบรอสในรอบนี้ครับระเบิดปืนใหญ่ถล่มดวงดาวจาทารุโล Hellfire Flame หรือเปล่าซัดเข้าไปจังหวะนี้เข้าไปสี่แสนหนึ่งหมื่นยุงแดงไล่โจมตีซ้ำแล้วหมาชิบะแยบหมาชิบะแยบโอ้โหทำไมไม่แยบตัวละครอย่างโบลอสแต่ว่าน่าเสียดายนะครับโบลอส ultimate skill สวนกลับคืนมาบ้างจังหวะนี้ซัดเข้ามา ห้าแสนสองหายไปสองตัวหมาชิบะแยบหมาชิบะแยบแล้วจังหวะนี้ชีบาบอมโอ้โห แบตเตอรี่อะไรมาจังหวะนี้โอ้โหชิบะบอมเข้ามา สองแสนหมาชิบะแยบไปหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบไปหนึ่งครั้งตามด้วยปูบูกิครับ ultimate skill จังหวะนี้สวนกลับคืนไปบ้างซัดเข้าไป หนึ่งแสนเก้าหมื่นหมาชิบะแยบหมาชิบะแยบโอ้โหโบลอสตายเป็นที่เรียบร้อยคราวนี้ครับ Hellfire Flame โจมตีธรรมดาหมาชิบะแยบหนึ่งครั้งแล้วหมาชิบะแยบอีกหนึ่งครั้งโอ้โหเข้าไป สองหมื่นสามพัน ปู่บอมครับลมหมุนตัดเหล็กสวนกลับคืนไปเลิศ ulti ซาดเข้าไปหนึ่งครั้งพายุไซโคนข้างหมาชิบะแยบอีกหนึ่งที่หมาชิบะแยบอีกหนึ่งเฮโอ้โหติดโล่หนักๆน่วงๆข่าวนี้ครับซอมบี้แมนยิงธรรมดามาหนึ่งครั้งหมาชิบะแยบหนึ่งที่แล้วก็แยบอีกหนึ่งที่โอ้โหเลือดเหลือแค่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คราวนี้ครับจากกาพาเด็กครับ ultimate skill ปิดฉากเลยหรือเปล่าในรอบนี้ซัดเข้ามาแสนเจ็ดโอ้แต่ฟูบุกิยังเงินอยู่แต่ไม่ไหวเรียบร้อยนะฮะโอ้โห